สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถูกสร้างมาเมื่อตอนวันที่ สิบสอง มกราคมเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ ก็เลิกงานแล้วแหละ วันนี้วันศุกร์นะครับ อ่า ทีนี้เราก็ดูบอลกัน ดูฟุตบอลกัน มีทั้งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฟุตบอลเอเชียนคัพ ฟุตบอล แอฟริกันเนชั่นคัพ อ่า ที่ประเทศไอวอรี่โคสต์นะครับ ก็ ดังนั้นดูกันจนตาแฉะ แอดมาไฮไลท์อยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสเปอร์นะครับ คู่บิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์นี้นะครับ ดูสถิติการพบกันนิดนึงนะครับ พบกันระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม เจอกันมาทั้งหมดนะครับ ในรอบ สิบ กว่าปีนี้ ยี่สิบแปด ครั้ง ปรากฏว่าแมนยูไนเต็ดปีศาจแดงอ่ะ ชนะ สิบสี่ เสมอ หก แพ้ แปด แพ้ไปสักแปด โอกาสทางคณิตศาสตร์เนี่ยโอ้โห เทไปฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับนะ ยุคแรกๆที่ป๋ายังอยู่นะฮะ ชนะรวดเลยชนะเยอะเลยอะ แต่พอมายุคหลังๆนี่ก็ เริ่มต้นแพ้บ้างเสมอบ้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตามข้อเท็จจริงแล้ว แอดคิดว่าสเปอร์เป็นต่อนะครับ ในความเป็นจริงแล้วสเปอร์เป็นต่อเพราะว่า ด้วยศักยภาพของผู้เล่นเอ่ย ความสดของผู้เล่นเอ่ยอย่างเงี้ย ประกอบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย หลังๆนี่แกว่งอยู่ตลอดเลยครับ แกว่งไปแกว่งมาแกว่งนู่นแกว่งนี่หวังว่าจะดีขึ้นนะครับ ก็ <coughs> ขออภัยครับแอดไม่ค่อยสบาย ก็ติดตามรับชมรับเชียร์กันนะครับ อันดับล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ลำดับที่แปดนะครับ ลำดับที่แปดเนี่ย แข่งไปยี่สิบนัด ชนะสิบเสมอหนึ่งแพ้เก้ามีอยู่สามสิบเอ็ดแต้ม โดยสามนัดล่าสุดเอาสามนัดนะฮะ ชนะได้แค่หนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดก็แพ้นะครับ ก็สามนัดล่าสุดเก็บชัยชนะได้นัดเดียวแล้วก็แพ้สอง ซึ่งต่างจากกับสเปอร์นะครับสเปอร์เนี่ย ถ้าดูฟอร์มสามนัดล่าสุดก็ชนะสองแพ้หนึ่งนะครับ อ่าสเปอร์จะสดกว่านะครับถ้าเทียบกันยาวๆอีกนิดนึง แข่งห้านัดเนี่ยสเปอร์เก็บชัยชนะได้สี่ สี่ครั้งรวดเลยนะครับ อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ห้านัดเนี่ย เก็บชัยชนะได้แค่หนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดนอกนั้นแพ้นะครับแพ้สาม แต่ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว มันก็ยังคือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดิมนะครับ คือถ้าอยู่ในบ้านเนี่ย ไม่สามารถที่จะคว่ำแมนยูได้ทีมใหญ่ๆนะครับ ไม่สามารถคว่ำแมนยูได้ได้ง่ายๆหรอก อ่า ลองรับชมดูนะครับผม ลองรับชมและรับเชียร์ดู ก็หวังว่าฟอร์มฟอร์มจะดีนะครับ หวังว่าฟอร์มฟอร์มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดี อย่าแพ้เลยครับ แอดแอดรออยู่ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวแอดแอดรอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นมา top five ครับ เพราะว่าจะได้มันๆหน่อยอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็ สถิติล่าสุดนะครับ พบกัน ยี่สิบแปด นัด ปรากฏว่าแมนยูชนะ สิบสี่ เสมอ หก แพ้ แปด อ่า แล้วก็ตารางนะครับ ตามตารางแล้วแมนสเปอร์เนี่ยอยู่ลำดับที่ ห้า แข่ง ยี่สิบ ชนะ สิบสอง เสมอ สาม แพ้ ห้า มีอยู่ สามสิบเก้า คะแนน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่ลำดับที่ แปด นะครับ แข่ง ยี่สิบ นัด ชนะ สิบ เสมอ หนึ่ง แพ้ เก้า มีอยู่ สามสิบเอ็ด คะแนน อาจะได้ลดช่องว่างนะ หากชนะอย่างเราขึ้นมา สามสิบสี่ เท่ากับเวสต์แฮม และไล่จี้สเปอร์ไป top five สักทีหนึ่ง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สวัสดีครับ